ช่วงที่ข้าพเจ้า ตั้งแต่อย่างที่อาจารย์เราพูดนะตั้งแต่วันพุธ ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่แล้วเป็นต้นมาเนี่ย ข้าพเจ้าสัมผัสได้ถึงการที่ บรรยากาศในฝ่ายวิญญาณมันถูกยกขึ้นมา
Since last Wednesday that Rob shared that the atmosphere in the spirit just shifted by God.
ข้าพเจ้าเองก็ไม่รู้ว่าพระองค์ กำลังทำอะไรข้าพเจ้าไม่สามารถจะ อธิบายได้แต่ข้าพเจ้าสัมผัสได้อย่างเดียวว่านี่คือการเคลื่อนของพระเจ้าและข้าพเจ้าไม่อยากจะออกจากตรงนั้น
I could feel that this is the direction that the new move of God is moving right now, and I didn't want to step out from that move.
ข้าพเจ้าไม่สามารถอธิบายได้เลยว่าสิ่งนี้คืออะไร ข้าพเจ้าไม่สามารถจะเข้าใจด้วยสมองหรือความรู้หรือประสบการณ์ของข้าพเจ้าได้ว่า สิ่งนี้คืออะไรแต่วิญญาณของข้าพเจ้ามันร้องเรียกหาสิ่งนี้ค่ะ
I couldn't understand this move of God by my brain, but deep inside my spirit, I longing for this.
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ข้าพเจ้าก็ได้คุยกับอาจารย์ล็อบตอนที่อยู่ในรถกลับมาที่ชลบุรี ข้าพเจ้าบอกอาจารย์ล็อบว่า ข้าพเจ้าสัมผัสได้ถึงสิ่งที่เราไม่สามารถจะควบคุมบรรยากาศอะไรได้เลยเราไม่ใช่เป็นผู้นำนมัสการหรือนำบรรยากาศหรือ นำภาพรวมอะไรทั้งสิ้นเราไม่ใช่เป็นผู้นำพระเจ้าต่างหากที่เป็นผู้นำ
And I talked to Rob yesterday on the way back to Chonburi that I could feel in the spirit that spirit speak to me and release deeper understanding about actually we are not the true leader. We cannot control the atmosphere. We cannot control anything. Only God is a true leader and He controls everything. He is the one who directs everything.
เมื่อวานนี้ข้าพเจ้ารู้ว่า ตั้งแต่วันพุธเป็นต้นมาจนถึงเมื่อวานเนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้คือว่า มันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่เราจะพยายามที่จะเมื่อเรากระโจนเข้าไป เราก็ต้องไหลไปตามกระแสของพระวิญญาณไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปควบคุมทิศทางของพระองค์
It's not our job to direct the direction of the Holy Spirit. It's not our job to try to work the ministry by our own thinking, by our own mind, by our own emotions, but it's all the river of God that flows, and our responsibility is to jump into that river and flow with Him.
หน้าที่ของเรา คือแค่ติดตามพระองค์เท่านั้น แต่ถ้าเราเนี่ยพยายามที่จะ ทำภารกิจพยายามที่จะ เอาใจมนุษย์ เรามาที่นี่เพื่อวัตถุประสงค์นี้เราต้องให้ผู้คนได้เข้าใจเราจะสูญเสียการทรงสถิตของพระเจ้าเราจะสูญเสียเราจะไม่พบการเราจะไม่สัมผัสถึงการ ทรงสถิตและพระสิริแบบนี้
If we try to make people come to the kingdom of God by ourselves, we're going to miss the target. We're going to miss the glory of God and the movement of God that He is moving right now.
หลายครั้งที่ ใช่ในอดีตที่ผ่านมามันก็เป็นพระสิริอีกแบบหนึ่งที่เราเคลื่อนกันนะคะแต่พอมาฤดูกาลนี้ พระเจ้าทำสิ่งที่สดใหม่จนข้าพเจ้า ยอมรับว่า ไม่สามารถจะเอาประสบการณ์เดิมในฤดูกาลเดิม มาเคลื่อนใน ฤดูกาลนี้ได้เลยเพราะมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิง
I like to say that it cannot take the old experience to move in the kingdom of God in this season right now.
สิ่งที่ข้าพเจ้าทำได้ก็คือ เป็นเหมือนเด็กเล็กๆที่ ไม่รู้อะไรเลยแล้วก็อนุญาตให้พระเจ้าเคลื่อนพระองค์เชิญเคลื่อนเถอะ ลูกจะตามพระองค์ลูกไม่ใช่ผู้นำลูกเป็นผู้ตามพระองค์เท่านั้น
Our responsibility as sons and daughters of God is just to have a faith like a child, a child who didn't know anything, who doesn't know anything, but just to follow the God the Father who leading the direction.
แล้วสิ่งที่ข้าพเจ้าเรียนรู้ในช่วงเวลานี้นะคะก็คือว่า ความคาดหวังของมนุษย์ที่คาดหวังและเรารับรู้ได้เนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ด้วย
And what I know and what I learned in this season is human expectation cannot control or direct God's power to fulfill in their agenda.
แต่ในฐานะที่เป็นผู้นำการเคลื่อนหรือว่าเป็นผู้นำนมัสการเนี่ย เราเองก็ต้องไม่รับความคาดหวังเหล่านั้น เอามาแบกไว้ เราต้องให้พระองค์เคลื่อนอย่างแท้จริง 100% ไม่ใช่พยายามที่จะเอาใจ คนนี้ต้องการแบบนี้คนนี้ต้องการแบบนั้นคนนั้นต้องการแบบนั้นเราอยากจะให้เขาได้รับไม่ใช่หน้าที่ของเราแต่เป็นหน้าที่ของพระองค์ต่างหากเมื่อเราตามพระองค์แล้วเราปล่อยให้พระองค์นำพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่แหละพระองค์จะไปสัมผัสคนนั้นเองไม่ใช่เราที่จะไปแตะต้องหรือวางมือหรือจะไปพยายามเสิร์ฟให้เขาหรือป้อนให้เขาแต่พระเจ้าพระองค์เองอ่ะพระองค์มาด้วยพระองค์เองอ่ะพระองค์จะไปเสิร์ฟให้เขาเองเพราะพระองค์รู้จักคนคนนั้นน่ะรู้จักผู้คนดีกว่าที่เรารู้จักผู้คน
It's not our job to move in the ministry just to fulfill human expectation, but our job is to trust in the Lord and just follow Him like that. Even the way of leading worship, we're not leading worship just to meet their expectation, meet people's expectation that worship supposed to look like this, but we just move according to God's will, God's movement in the spirit only, and we just follow Him.
ในฐานะผู้นำเนี่ย เราปล่อยการควบคุมแบบนี้ออกไปได้ไหม
As the true kingdom leaders, we have to let control out
และในฐานะผู้นำเรายอมเสียหน้าได้ไหม
Even sometimes people don't understand, but yeah, as a kingdom leader, are you willing to experience that if you didn't meet human expectation?
ถ้ามีสมาชิกหรือพี่น้องมาถามเราว่าไม่เข้าใจเลยอาจารย์ทำอย่างเงี้ยทั้งๆที่เราเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันและเราไม่สามารถให้คำตอบเขาได้เรา ยอมที่จะเสียหน้าหรือว่ายอมที่จะให้เขาเข้าใจผิดเราได้ไหม
Sometimes I feel like I cannot answer what people question about this move of God too. Because yeah, that's not my answer or my understanding to make them understand.
มันจะมีคนที่สัมผัสได้แล้วก็เคลื่อนไปกับการเคลื่อนของพระเจ้าและมีคนที่สัมผัสไม่ได้และไม่เข้าใจและพยายามเข้าใจการเคลื่อนของพระเจ้าด้วยความคิดของเขากลุ่มคนเหล่านั้นน่ะที่เขาจะมีคำถามเราจะยอมปล่อยเขาไปไหมหรือเราพยายามจะดึงเขาไว้
Some people's gonna, okay, didn't understand this move of God too, but they're willing to surrender just to flow with the move of God. But some people who don't understand and they try to understand by their own head, by their brain, or categorize it, but they will not understand.
พระเยซูก็ยังไม่ดึงคนเหล่านั้นไว้เลยถ้าเขาพยายามเข้าใจอาณาจักรพระเจ้าด้วยความคิดของมนุษย์ด้วยเหตุผลของมนุษย์ด้วยสมองของเขาเองด้วยประสบการณ์ของเขาเองพระเยซูก็ปล่อยพวกเขาไปแต่คนที่เข้าใจอาณาจักรพระเจ้าโดยจิตวิญญาณเขาใช้วิญญาณของเขาสัมผัสแล้วก็รับเอาในฝ่ายวิญญาณทั้งที่สมองความคิดเหตุผลเขาไม่เข้าใจเลยแต่เขาก็เปิดใจรับพระองค์ก็เลือกคนเหล่านั้นแหละ
The true Jesus follower is the one who just lay down everything and not follow their own head or their own mind, their own understanding, but just let the Spirit of God lead them and their spirit just agree with him. That's all. Even he or she didn't understand it all. But those people who try to understand everything by their own head, by their own plans, cannot be the true Jesus followers.
ไม่ใช่ว่าเราไม่รักพี่น้องหรือว่าเราไม่ได้รักผู้คนนะคะแต่มันไม่ใช่ความสามารถของเราเลยที่จะพยายามให้คนคนหนึ่งเข้าใจและรับรู้เรื่องพระเจ้าและให้เขารับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเราไม่มีความสามารถเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะเย่อหยิ่งได้ว่าฉันนี่แหละจะช่วยให้เขาที่จะเข้าใจอาณาจักรพระเจ้าด้วยกำลังของฉันด้วยตัวของฉันเองเราเย่อหยิ่งอย่างนั้นไม่ได้นั่นไม่ใช่หน้าที่เราเป็นหน้าที่พระเจ้า
It's not our job, it's not our own ability to make people understand and receive the kingdom of God. It's all God's job, it's all God's movement that open people's heart. It's not our job to try to make them receive the kingdom of God.
หน้าที่ของเราแค่ฟังเสียงพระองค์ติดตามพระองค์และให้พระองค์นำไม่ใช่นำพระองค์
Our job is to follow him and let God lead, not lead God to do your own way.
หลายคนอาจจะเข้าใจผิดด้วยเราอาจจะรักผู้คนเข้าใจว่าคือการที่พยายามนำคนมาถึงพระเจ้าเนี่ยคือเรารักเขานะแม้ว่าเขาไม่เข้าใจเขาปฏิเสธแล้วก็พยายามไปตื้อเขาอยู่แต่ทำไมพระคัมภีร์ถึงเขียนว่าอย่าโยนไข่มุกให้สุกรล่ะมันมีเหตุผลไง
It's not like try to manipulate people or invite people or force people just to control them to come and receive the kingdom of God. That's why Jesus said, don't cast the pearl to the swine.
บางทีเราอาจจะเย่อหยิ่งนะว่าใช่ฉันมีถ้อยคำของพระเจ้าฉันมีพระวิญญาณของพระเจ้าฉันมีการทรงสถิตของพระเจ้าฉันแค่พูดเดี๋ยวคนนั้นก็จะเปิดใจและรับเอามันไม่ใช่ความสามารถของเราเลยสักนิดเราไม่สามารถคิดแบบนั้นได้ค่ะ
Sometimes we just have pride and thinking that, oh, we know so many things about the word of God and the kingdom of God. We're going to release that and people going to believe it. It's not our job. It's not our anointing or our power. It's all God's power. It's all God's anointing and God's plan, God's movement that opens people's hearts.
ถ้าคนคนนั้นเขาไม่ถ่อมใจลงกับพระเจ้าเขายังมีความเย่อหยิ่งในความคิดของเขาต่อให้พระเจ้าเป็นๆเนี่ยพระองค์เองเนี่ยมาเนี่ยเขาก็ยังไม่เปิดใจรับเลย
If he didn't even receive the people that God sent to them, also they didn't receive God too.
แล้วเราเป็นใครเราที่เราคิดว่าเราจะสามารถเปลี่ยนใจคนได้
If they didn't receive God, then who we are to make them come to God?
แต่หน้าที่ของเรานะคะงานของเราก็คือการที่เราทำตามพระทัยของพระบิดาเหมือนที่พระเยซูตรัส
Our job is like Jesus Christ, to trust in the Holy Father to lead you, like Jesus trust the plan and he just do and say what the Father lead him to say and do. And we are too, we just trust in Jesus Christ to lead us and follow him in every his way.
แล้วเมื่อเราทำอย่างนั้นเนี่ยงานของเราก็ง่ายและเบาเราแค่ทำตามเสียงของพระเจ้าทำตามการเคลื่อนของพระองค์พระองค์จะให้กำลังเราจะทำให้กำลังและให้พระคุณเราที่จะทำสิ่งที่พระองค์บอกให้เราทำนั้นเรียบร้อยแล้วเราทำได้มันง่ายและเบา
When we follow his voice, his grace and his power is all there for strengthen us to fulfill that destiny too. But it's all by him, it's all his will.
ข้าพเจ้าก็พยายามที่จะแบ่งปันแชร์หัวใจของข้าพเจ้าให้พี่น้องฟังนะในเช้าวันนี้พระเจ้าพูดกับข้าพเจ้าพระเจ้านำข้าพเจ้าไปอ่านเรื่องพระเยซูทรงรับการชโลมที่เบธานี
This morning, God led me to the scripture, the story about Jesus received the anointed oil at the Bethany.
ในยอห์นบทที่12นะคะข้อ3พระเจ้าจะอ่านให้ฟัง มารีนำน้ำมันหอมบริสุทธิ์ราคาแพงประมาณครึ่งลิตร มารินรดพระบาทของพระเยซู และใช้ผมของนางเช็ดกลิ่นน้ำมันหอม ตลบอบอวลทั้งบ้าน
Now in John chapter 12, verse 3, that said that Mary just bring a luxury and expensive oil and anoint Jesus' feet.
มารีได้เอาน้ำหอมราคาแพงมาก ได้ รดที่พระบาทของพระเยซูมันหมายถึง การที่ชีวิตของเราอะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราอ่ะ เราเอาสิ่งนั้นวางที่พระบาทของพระเยซูได้หรือเปล่า ผม
What is the
เอาแค่นี้
most important to us? Can we just surrender and lay it down at the feet of Jesus Christ like Mary did?
ผมและมารีได้ใช้ผมของนางเช็ด ผมหมายถึง ผมเนี่ยเป็นเหมือนมงกุฎถ้าสำหรับผู้หญิงนะ ผมเป็นเหมือนมงกุฎ มันคือสิ่งที่แบบมันเหมือนมงกุฎของผู้หญิงเนี่ยที่แบบจะต้องสะอาดต้องดูดีต้องเซ็ตทรงให้ได้ต้องแบบให้มันเข้าทรง
And Mary also used her hair to wipe Jesus' feet too.
แต่นางไม่แคร์เลยนะ แม้ว่ามันจะเป็นมงกุฎสวยงามมันจะต้องเซ็ตทรงมันจะเข้าทรงเท่าไหร่ มารีไม่ได้แคร์ค่ะ มารีเอาผมเนี่ยเช็ดที่พระบาทของพระเยซู หลายครั้งเราแคร์หน้าตา เราแคร์รูปร่าง เราแคร์ว่าเราจะเสียหน้า เราแคร์เกียรติ เราแคร์ เอาว่าคนอื่นจะให้เกียรติเราหรือไม่ เราแคร์ว่าเราจะกลัวหน้าแตกหรือไม่ ต่อหน้าคนอื่นอะเราแคร์หรือเปล่า ต่อหน้าพระเจ้า ในการทรงสถิตของพระเจ้าอะ
And somehow you know that for a woman, the hair is like the crown in her head. So, but right now we could see this is the true act of worship for Mary, that she didn't care about her own reputation. She didn't care about that she had to save her face like that. She just act of worship to Jesus.
ผมก็คือเกียรติของมนุษย์ที่เราจะยอมวางต่อพระเจ้า น้ำมันที่มีราคาแพง ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์ที่เราจะยอมวางต่อพระเจ้า
Lay down the reputation unto his feet. Lay down everything that you think that that is the important thing in your life. Lay down to his feet because God is a true everything in you.
ถ้าเราวางทั้งสองสิ่งเนี่ยไว้ ที่พระบาทของพระเยซู สิ่งนี้จะเกิดขึ้น กลิ่นน้ำมันหอมตลบอบอวลทั้งบ้าน มันหมายถึงบรรยากาศแห่งการนมัสการ บรรยากาศแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ บรรยากาศแห่งการทรงสถิต มันจะถูกยกขึ้นมา
Mary released this act of worship to Jesus Christ when he poured out the luxury expensive oil. The fragrance is filled in the air, the atmosphere, and people could smell that. And that's how we would like to move in the kingdom of God, just to surrender all and release the act of worship through act of worship to God, praise Him alone, lay down every reputation to Him, that the glory of God can fill the atmosphere and people could feel it.
นี่ไงงานที่เราควรจะทำไม่ใช่พยายามที่ดึงคนเข้ามาหรือว่าพยายามที่จะไปทำให้คนอื่นกลับใจใหม่ แต่สิ่งที่เราควรทำก่อนอันดับแรกนะคะ ใช่ของประทานอื่นๆเราก็เคลื่อนไปตามการทรงนำของพระเจ้า สิ่งที่เราทุกคนอะส่วนตัวของเราเราควรจะทำต่อพระเจ้าก็คือ วางสิ่งที่สำคัญที่สุดไว้ต่อพระเจ้าและวางเกียรติชื่อเสียงของไว้ที่พระบาทของพระองค์ นั่นแหละมันจะเป็นการยกบรรยากาศในฝ่ายวิญญาณในชีวิตส่วนตัวของเรา และบรรยากาศในฝ่ายวิญญาณในชีวิตของเราในการนมัสการพระเจ้าเนี่ยมันจะไปกระทบกับคนอื่น มันจะมีกลิ่นหอมส่งออกไป นี่แหละคือกลิ่นหอมนี่แหละมันจะไปเชื้อเชิญคนอื่นได้นำเข้ามานำพวกเขาเข้ามาถึงการทรงสถิตของพระเจ้า
This is a true act of worship that you just lay down everything, cast down your crown, cast down your reputation at the feet of Jesus Christ, and that's only Him that you will praise, you will worship. Don't try to make people repent. Don't try to evangelize. Don't try to make people receive the kingdom of God. It's not your job. Your job is to release the act of worship and surrender all to God and let the glory, the fragrance of Christ just fill in you until it's just spread out and touch people and draw people come to the kingdom of God.
กลิ่นหอมนี่แหละ มันจะเชื้อเชิญผู้คนเข้ามาในการทรงสถิตของพระเจ้าคำพยานที่เต็มไปด้วยพระเยซู มันที่ผู้คนได้ยินนี่แหละ มันคือการเชื้อเชิญให้ผู้คนอยากจะเข้าใจ อยากจะรู้จักอาณาจักรของพระเจ้า
The fragrance from the testimony of Jesus Christ, not your own ministry, from Jesus Christ only, not your own ministry. The true testimony will draw people to come to the kingdom of God.
พระเจ้าสัมผัสถึงมันเป็นสิ่งที่ลูกของพระเจ้าทุกคนควรจะทำสิ่งนี้ด้วยกันในชีวิตส่วนตัวของเรา และเพื่อเราจะปลดปล่อยกลิ่นหอมของพระคริสต์ออกไปในชีวิตของเรา
I believe this is God's invitation to sons and daughters of God right now, just to agree with this truth, agree with the word of God, and surrender all to Him. So your life will release the fragrance of Christ to the people.
แล้วข้าพเจ้าจะไปต่ออีกนิดหน่อยนะ ข้อ4แต่สาวกคนหนึ่งของพระองค์คือยูดาสอิสคาริโอตซึ่งภายหลังเขาทรยศพระองค์ได้คัดค้านขึ้นมาว่าทำไมไม่ขายน้ำหอมนี้แล้วนำเงินไปแจกจ่ายคนยากจน น้ำมันหอมนี้มีมูลค่าเท่ากับค่าแรง1 ปีทีเดียว
But back to the story, we know that one of his disciples, Judas Iscariot, the one who gonna betray Jesus Christ, just say something like, why Mary just waste the expensive money? We can sell this and make a lot of money to share for the poor.
หลายครั้งการกระทำของเราที่เราได้สละชีวิตของเราได้ยอมจำนนต่อพระเจ้า ได้วางสิ่งที่สำคัญที่สุดของเรา ไว้ที่แทบพระบาทของพระองค์และสละเกียรติชื่อเสียงของเราเพื่อจะติดตามพระเจ้า อาจจะมีหลายคนที่ไม่ได้เข้าใจที่ไม่ได้คิดแบบที่เราคิด
Somehow, when we move with the true worship of God, some people might not understand this.
หลายคนอาจจะเคลื่อนด้วยเหตุและผลอาจจะคิดแบบนี้แบบยูดาสอิสคาริโอตก็ได้
Some people just criticize this move of God because they just have their own thinking.
หลายครั้งในการเคลื่อนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่แน่นหนา ก็อาจจะมีคำโกหกเจือปนและแทรกซึมเข้ามาในบรรยากาศนั้นก็ได้
Many times that God moves, the lies of the enemy try to intervene and distract people.
แต่สิ่งที่เราควรจะทำเหมือนที่พระเยซูคริสต์ทำในข้อที่ 8 ได้บอกว่าพระองค์ปลดปล่อยความจริงและพระองค์บอกว่ามีคนจนอยู่ในหมู่พวกท่านเสมอไป แต่จะไม่มีเราอยู่ด้วยเสมอไป
In verse 8 from John chapter 12 say that the poor is always with you too, but I'm not with you all the time. This is what he said before he went to the cross.
มันมีคำโกหกและเข้ามาในบรรยากาศ แต่ความจริงเนี่ยจะช่วยสลายคำโกหกออกไปได้
The truth of God casts out the lies of the enemy.
สิ่งที่พระเยซูพูดหมายถึงอะไร พระองค์อาจจะไม่ได้อยู่กับท่านเสมอไป อันนี้คือสิ่งที่พระเยซูพูดก่อนถูกตรึงบนไม้กางเขน แต่สิ่งที่ข้าพเจ้าสัมผัสวันนี้คือบรรยากาศแบบนี้ <laughs> พี่น้อง มันไม่ได้มีเสมอมา มันไม่ได้มีเสมอไป มันไม่ได้มีตลอดเวลา มันเป็นสิ่งที่พิเศษถ้าเราไม่ฉวยเอาไว้ แล้ววางสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราลง และเอาความคิดที่ไม่ถูกต้องออกไป เราจะได้รับหรือเปล่าเราไม่รู้
When God released his new move, he would like sons and daughters of God to grab it. Grab it before the end of the season and you just miss it. He would like to open an opportunity when he is doing something fresh and new for you to grab it. Don't focus on anything else that you miss it.
ถ้าเราสัมผัสได้ว่านี่เป็นช่วงเวลาที่พิเศษมาก นี่เป็นช่วงเวลาที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เป็นพระสิริที่ข้าพระองค์ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ท่านจะเป็นคนนั้นที่ยอมวางทุกอย่างในชีวิตของท่าน และกระโจนเข้ามาในพระสิริของพระเจ้าและนมัสการพระองค์
If God said this is a special moment of the glory and the anointing of God to raise up you in worship, would you like to grab it or you just focus on something else and just miss it?
โดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องสนใจคำโกหกหรือความคิดที่มันต้องทำสิ่งนี้สิ ต้องทำสิ่งนี้สิ ความคิดที่พยายามดึงเราออกห่างจากการทรงสถิตของพระเจ้า
Or you just move by human thoughts, that thinking by their own reason that we're supposed to do this, we should do this first, and we should do that first.
นี่คือสิ่งที่เราทุกคนต้องต่อสู้ในความคิดของตัวเราเอง มันต้อง ต่อสู้ภายใน
This is what
เพื่อที่จะได้รับสิ่งที่ทรงคุณค่าและมีคุณค่ามากที่สุดมากกว่าที่เราจะแสวงหาได้ในโลกนี้
This is what we have to fight in the spirit, just to get rest in God and fight everything to get what God's doing right now.
เพื่อที่จะได้รับเอาแม้ว่าเหตุผลของมนุษย์จะเข้าไม่ถึงประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาจะไม่สามารถอธิบายได้ แต่สิ่งนี้มันเติมเต็มจิตวิญญาณของข้าพเจ้ามากมายเหลือเกิน
Human reason, human understanding cannot enter into this new realm, this new move of God. But when you taste it in the new move of God, that's God also invites you just to surrender all to Him, yield to Him.
และข้าพเจ้าไม่ปรารถนาที่จะพลาดสิ่งนี้เลย ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะได้รับสิ่งนี้มากขึ้นและมากขึ้น และข้าพเจ้าไม่รู้เลยว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง เพราะข้าพเจ้าไม่ใช่เป็นผู้กำหนด แต่ข้าพเจ้าไว้วางใจในพระเจ้าว่า พระองค์จะเป็นผู้กระทำและพระองค์จะเป็นผู้เคลื่อนไหว พระองค์จะเป็นผู้ขยายอาณาจักรของพระเจ้าเอง พระองค์จะเป็นผู้นั้นที่ทำพันธกิจไม่ใช่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นผู้ติดตามพระองค์เท่านั้น
I don't want to miss even just one thing from God in this season. And I don't want to forget that it's only Him who can expand, create, and build the kingdom of God. It's not our own job. It's not our own responsibility. It's not our own ministry. It's God. It's all belong to God. And we just follow Him. We just would like to agree with Him.
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ เวลานี้
So let's come and worship together.